กระทรวงยุติธรรมเสนอรายการ สารคดีกฎหมายสามัญประจำบ้าน
ท่านผู้ฟังครับในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนในที่ดินซึ่งอยู่ในเขตตัวเมืองบริเวณที่มีความเจริญและที่ดินมีราคาค่างวดสูงๆนั้นปกติก่อนการก่อสร้างเจ้าของก็จะรังวัดสอบเขตที่ดินให้ชัดเจนแน่นอนเสียก่อน เพื่อระวังป้องกันไม่ให้มีการปลูกสร้างลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของคนอื่น แต่ถ้าเป็นพื้นที่ชนบทมักจะไม่ค่อยมีการรังวัดสอบเขตกันก่อนครับ ทำให้เมื่อก่อสร้างอาคารบ้านเรือนไปแล้วเกิดปัญหาลุกล้ำที่ดินคนอื่นข้างเคียงและเมื่อเกิดกรณีเช่นนี้กฎหมายก็กำหนดหลักเกณฑ์เพื่อสร้างความเป็นธรรมไว้แล้วครับโดยจะพิจารณาจากความสุจริตของผู้ปลูกสร้างเป็นสำคัญซึ่งจะเป็นประการใดนั้นติดตามได้ในตอนหน้าครับ ท่านผู้ฟังครับเมื่อเกิดปัญหามีการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนรุกล้ำเข้าไปในที่ดินข้างเคียงของคนอื่นกฎหมายก็จะพิจารณาจัดสรรสิทธิและความรับผิดโดยยึดถือความสุจริตของเจ้าของที่ดินผู้ปลูกสร้างเป็นเกณฑ์ครับ ซึ่งถ้าหากเป็นการปลูกสร้างลุกล้ำที่ดินข้างเคียงโดยสุจริตก็คือไม่รู้จริงๆว่ากำลังปลูกสร้างบนที่ดินคนอื่นเช่นอาจจะเป็นเพราะเจ้าหน้าที่รังวัดคลาดเคลื่อนไปผู้ที่ปลูกสร้างโดยสุจริตก็ไม่ต้องรื้อถอนอาคารนั้นออกไปครับแต่ก็ต้องมีหน้าที่จ่ายเงินค่าใช้ที่ดินให้กับเจ้าของที่ดินข้างเคียงคนนั้น แล้วก็พากันไปจดทะเบียนภาระจำยอมที่สำนักงานที่ดินครับ และเมื่อเวลาผ่านไปอาคารหลังนั้นพังทลายลงเจ้าของที่ดินก็สามารถเรียกให้เพิกถอนการจดทะเบียนภาระจำยอมได้ครับ